ก็สวัสดีทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของวิธีการเพิ่มค่าพลังต่อสู้โดยรวมนะผมซึ่งจะถูกแบ่งเป็น 5 วิธีการเนาะ1ก็คือเพิ่มของฝั่ง Hunter นะผม2คือเพิ่มฝั่งซองจินอู3คือเพิ่มฝั่งคลังอาวุธ4คือเพิ่มฝั่งในส่วนของกองทัพเงาแล้วก็5ส่วนของบาลานซ์นะผมก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่2วิธีการแรกที่ทุกคนน่าจะเพิ่มได้ง่ายที่สุดก็คือในส่วนของค่าพลังรวมซองจินอูนะผมก็คือตรงนี้เนาะแล้วก็ค่าพลังของ Hunter นะผมซึ่ง วิธีการดันค่าพลังนะผมถ้าคุณอยากดันค่าพลังถ้าคุณใส่เซต44แบบนี้เนี่ยค่าพลังจะดันไม่สุดนะผมคุณจะต้องใส่คำสาป8นะผมแล้วก็คำสาปที่ stat พวกนี้จะบวกได้ดีที่สุดก็คือจะเป็น stat พวกที่เป็นค่าพลังโจมตีอย่างเช่นพลังโจมตีเพิ่มเติมปริมาณ damage เพิ่มเติม damage critical ประมาณนี้ผมถ้ายิ่งตีบวกเยอะ ในส่วนของการบวกเพิ่มค่าพลังก็จะสูงขึ้นด้วยนะผม รวมถึงในส่วนของหินแห่งพรหินแห่งพรก็มีผลต่อ skill นะผมพวกนี้ก็มีผลเหมือนกันนะคือถ้าเปลี่ยนจาก rune ม่วงเป็น rune ทองก็จะเพิ่ม skill auto คือเพิ่มค่าพลัง auto ประมาณหลักร้อยถึงหลักพันนะผมซึ่งผมไม่แน่ใจว่าไอ้ skill rune เนี่ยเพิ่มเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าเป็นในส่วนของ พรเนี่ยหินแห่งพรตัวนี้เนี่ย จากระดับม่วงขึ้นมาทองอ่ะจะอยู่ที่ 2,000 หน่วยผมลองเปลี่ยนให้ดูนะ เนี่ยเห็นไหมผมเปลี่ยนปั๊บผมโดนลบไป 2,500 นะผม2,600เลยแหละ ก็ถ้าเราเป็นทองล้วนนะผมตรงนี้เราก็จะบวกประมาณหมื่นกว่าๆเลยนะเพราะมันบวกก้อนละมัน 2,500 ผมตีกลมนะก็จะบวกประมาณก้อนละ 2,500 รวมกัน5 4ก้อนก็เป็น 11,000 ตรงนี้อีกก็ประมาณสัก 17,000 กว่าๆนะผมแต่ถ้าคุณเป็นสีขาวผมไม่แน่ใจว่าสีขาวบวกเท่าไหร่ผมไม่ได้มีสีขาวในตัวเนาะนี่ก็เป็นวิธีการเพิ่มส่วนหนึ่งนะผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นในส่วนของอาวุธเนาะซึ่งอาวุธ ตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มได้จาก1การอัพ skill อาวุธนะผม การอัพ skill อาวุธตรงนี้ก็เพิ่มได้เหมือนกันแต่ก็เพิ่มไม่ได้ค่อยเยอะนะผมแต่สิ่งที่เพิ่มไม่เยอะเลยคือดาวยิ่งเราปลดดาวเยอะค่าพลังเรายิ่งสูงนะผมก็คือถ้าคุณจะดาวพลังจริงๆอ่ะคุณจะต้องมีอาวุธที่ดาวเยอะแต่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นอาวุธที่คุณมีก็ได้นะอย่างเช่นดวงคุณเกลือคุณไปออกเคียวจน10ดาวอย่างเงี้ยเวลาคุณจะดันพลังจริงคุณก็ใส่เคียวนะผมใส่เคียวให้ค่าพลังมันพุ่งเพื่อให้คุณบรรลุ battle class เฉยๆนะ แต่ถ้าคุณจะเล่นพลังโดยรวมเนี่ยอันนี้จะทำไม่ได้นะผมเพราะว่าเราก็ต้องใช้อาวุธที่เราจำเป็นถูกต้องไหม นี่เป็นวิธีการเพิ่มของซองจินอูหลักๆเนาะก็คือ1หินแห่งพร2ก็คือ rune skill 3คือดาวของอาวุธนะผม4ก็คือในส่วนของเซตนะผมซึ่งเซตผมเนี่ยเป็นคำสาป8ที่เป็นในส่วนของสายบวกพลังโจมตีนะผมจะได้บวกเยอะขึ้นเนาะ อ๋อผมลืมอย่างที่5ไปนะผมก็คือในส่วนของ Option Core เนาะซึ่ง Option Core พวกนี้ก็บวกค่าพลังให้นะผมซึ่งจะบวกน้อยหรือบวกมากจะขึ้นอยู่กับค่าข้างล่างตรงนี้เนาะซึ่งค่าที่จะบวกเยอะก็จะเป็นในส่วนของปริมาณ damage เพิ่มขึ้นอย่างเช่นผมจะลองเปลี่ยนจากปริมาณ damage เพิ่มขึ้นอันนี้นะ ผมเปลี่ยนจากปริมาณ damage เพิ่มขึ้นเป็นในส่วนของ เอาเป็นอะไรดีเอาเป็นเรื่องการทะลุป้องกันเนาะเปลี่ยนเสร็จปั๊บนะผม สังเกตไหมว่าค่าพลังผมลดนะเนี่ยค่าพลังผมลดหรือเปล่า338เนาะ338จาก338เป็นเท่าไหร่ถ้าผมเปลี่ยนกับ348เห็นไหมครับว่าการเปลี่ยน ตรงเนี้ยก็มีส่วนนะผมซึ่งส่วนที่ทำให้เราบวกเยอะที่สุดก็คือปริมาณ damage เพิ่มเติมนะผม ปริมาณ damage เพิ่มขึ้นแต่แหละเนาะก็คือไอ้ค่าเนี้ยเป็นค่าที่ทำให้เราบวกค่าพลังตัวเองได้สูงขึ้นนะผมซึ่ง อยู่ที่ว่าทุกคนจะใส่ core อะไรแต่ผมมองว่ากว่าทุกคนจะมี core นี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะกลางเกมเกือบ end game กว่าคุณจะมี core พวกนี้แล้วยิ่งกว่าคุณจะอัพเต็มได้เนี่ยก็ถือว่าใช้ระยะเวลานานอยู่ผมเพราะว่าไอตัวของอัพเนี่ย drop จากระดับ ง่ายยากประมาณนี้ง่ายยากปานกลางประมาณนี้มันก็ drop หมดนะผมแต่ว่าบางทีมันก็ไม่ drop บางทีก็ drop เยอะเลยหรือบางทีก็ไม่ออกเลยก็มีนะผมอยู่ที่ดวงแล้วก็วิธีการเพิ่มหลักๆก็จะมีอยู่5วิธีการนะสรุปกันใหม่ก็คือจะมีในส่วนของ core artifact นะครับผม หินแห่งพรแล้วก็อาวุธนะครับผมสำหรับวิธีการเพิ่มของซองจินอูเนาะ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของการเพิ่มของฝั่ง Hunter เนาะซึ่งการเพิ่มฝั่ง Hunter เหมือนของซองจินอูเลยนะผมซึ่งวิธีการดันที่ถูกต้องเราจะต้องดันตัวละครที่เรามีดาวเยอะที่สุดก่อนนะผม ตัวไหนดาวเยอะสุดเราดันค่าพลังก่อนอันนี้คือผมนับกรณีที่ว่าคุณดันเพื่อเอา Battle Card เฉยๆนะแต่ถ้าคุณไม่ได้ดันเพื่อเอา Battle Card ให้คุณเลือกตาม status ที่ตัวละครต้องการอย่างเช่นมินมยองกูต้องการพลังชีวิตปริมาณ damage critical ปริมาณ damage ฟื้นฟูที่เพิ่มขึ้นอันนี้ก็หาให้มินมยองกูค่าพลังก็จะเพิ่มขึ้นนะผมแล้วก็ artifact เนาะ แล้วก็ core ก็เหมือนกันนะผม พวกนี้สามารถเพิ่มได้หมดเลยแล้วก็รวมถึงการอัปเกรดนะผมอัปเกรดตรงนี้ก็เพิ่มได้เหมือนกันนะผม ก็เพิ่มประมาณดาวแล้วมัน1,000 2,000อัพ4,000ครั้งหนึ่งก็เพิ่มประมาณเกือบหมื่นนะผม ก็อยู่ที่ว่าคุณจะอัพหรือเปล่านะแต่ผมยัง ไม่อัพดาวแดงกันผมมองว่าดาวแดงผมเนี่ยยัง ไงดีกินทรัพยากรเกินไปนะผมก็เลยอัพเพียงแค่ดาวทองก่อนนะผมก็สำหรับ Hunter เหมือนกับซองจินอูเลยแค่ว่าต้องเลือกให้ตรงกับสายตัวละครนะผม ไม่ใช่ว่ามินเป็น sup แต่คุณไปใส่ attack อันนี้บางทีเนี่ยฝั่ง sup ก็มีค่าพลังสูงกว่าก็มีนะผม ก็มานี้นะครับสำหรับฝั่ง Hunter คือเหมือนของซองเลยเนาะ แต่แค่เปลี่ยน flag เฉยๆ ให้กลายเป็นตรงสาย อาวุธอ้อผมลืมบอกอาวุธก็ใช่นะอาวุธก็ใช่เหมือนกัน อาวุธต่อให้ไม่ตรงตัวไม่ตรงธาตุแต่ถ้าดาวเยอะกว่าอันนี้ก็สูงกว่าอย่างเช่นตอนนี้มินผมมีอยู่5ดาวใช่ไหม ถ้าเปลี่ยนจาก5ดาวเป็น10ดาวเดี๋ยวนะ ปั๊บบวก 4,500 อย่างนี้นะผม อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ โอเคครับไปต่อกันเลย ก็ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของการเพิ่มค่าพลังฝั่งของคลังอาวุธนะผมซึ่งผมขออธิบายก่อนว่าคลังอาวุธอันนี้มันจะอิงตามอาวุธที่เรามีค่าพลังสุดหรือดาวสูงสุดนะผมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาวุธ SSR เนาะซึ่งคุณไม่ต้องกังวลไปว่าอาวุธ SR ผมอะมีดาวเยอะกว่า SSR ตอนนี้ถ้าอนาคต SSR ผมมาดันมีดาวเยอะกว่า SR มันจะแทนที่กันไหมก็คือมันจะแทนที่กันนะผมต่อให้ทั้งคลังหมดนะผมเป็น SR นะผมต่อให้ผม มี SR มาทีหลังเนี่ย SSR ก็จะเข้ามาแทน SR นะผม ซึ่งค่าพลังในแปรผันตามอะไรบ้าง 1 อาวุธของ ดาวของอาวุธ 2 เวลของอาวุธ 3 ก็คือการอัพขั้นในส่วนของค่าอาวุธตรงนี้ที่เป็นบวก7นะผม บวก1บวก1จนถึงบวก3หรือบวก4เนี่ยจะใช้ขวดธรรมดานะผมแต่พอบวก5บวก6บวก7เนี่ย4 5 6 7เนี่ยจะเป็นขวดเหลืองเนาะซึ่งขวดเหลืองจะหาค่อนข้างยากแต่ก็มีวิธีการเติมได้อยู่หรือเล่นในสองเกมประจำวันหรือว่าอีเวนต์อย่างนี้ก็หาได้นะผมซึ่ง เราสามารถดันได้สุดอยู่ที่ 159,000 นะผมสำหรับค่าคลังอาวุธเนาะเราไม่สามารถดันมากกว่านี้ได้แล้วเว้นแต่ว่าจะมีการเพิ่มการอัพขั้นใหม่ขึ้นมาต่อจาก7นะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการเพิ่มค่าพลังอีกทางหนึ่งเนาะแต่ผมมองว่าทางเนี้ยมันก็จะเพิ่มตามเวลเราแหละเพิ่มตามที่ว่าเรามีขวดเยอะขนาดไหนเรามีเพชรปลดเยอะขนาดไหน battle card เราเยอะขนาดไหนนะผมเราถึงจะสามารถปลดได้ครบ12แท่นเนาะ ผมจะพาไปดูหน้าตาขวดนะผม หน้าตาขวดจะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้เนี่ยคือขวดธรรมดาแบบนี้เนี่ยคือขวดเหลืองนะผมซึ่งขวดธรรมดาเนี่ยจะใช้อัพตั้งแต่ขั้น1จนถึงขั้น3มันก็จะประมาณ ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่อ่ะแต่ว่ามันจะใช้อยู่ขั้น1หรือขั้น3นะผมแล้วก็จะมาใช้สีเหลืองตั้งแต่ขั้น4ถึงขั้น7เนาะ ซึ่งกว่าเราจะอัพครบเนี่ยมันจะมีวิธีการได้อยู่ผมบอกก็คือ1ถ้าเราไม่เติมมันจะมีแพ็คที่เติมเราได้ขวด2ขวดได้อยู่นะ2ก็คือได้จากเกรดก็มีโอกาสได้นะผม โอเคผมเดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลยเนาะ ต่อไปนะผมจะเป็นในส่วนของการเพิ่มพลังฝั่ง กองทัพทหารเงานะผมซึ่ง กองทัพทหารเงาเนี่ยเราอัพขั้นมันคืออัพขั้นอันเนี้ยไม่เพิ่มนะการอัพขั้นตรงเนี้ยจะเป็นการเพิ่มในส่วนของเลเวลกองทัพเงาให้เราอัพได้สูงขึ้นนะผมซึ่งถ้าเราต้องการอัพในส่วนของพลังต่อสู้กองทัพจะเพิ่มได้อยู่2วิธีก็คือ1จะเป็นในส่วนของการอัพกองทัพเงาก็คือใช้ในส่วนของพลังงานเงาซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะได้จากการลงเกตนะผมการลงเกตจะมีโอกาสออกพลังงานเงาแล้วก็มีโอกาสออกพวกอย่างอื่นอย่างเช่นในส่วนของ หินอัพในส่วนของอัปเกรดตรงนี้ก็ได้ผมอัปเกรดตรงนี้ก็เพิ่มเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยอัพไปมันก็เพิ่มเหมือนกันนะผม อันนี้ก็เพิ่มเหมือนกันนะถ้าคุณเพิ่มดาวแต่ผมมองว่า อัพตรงนี้จะเยอะกว่านะผมเพราะว่าเราก็แค่เล่นเกรดให้ดอกอันนี้แล้วเราก็มาอัพนะผมก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนถ้าผมอัพขั้นต่อไปก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ 230,000เนาะตอนนี้ผมอยู่ 260,000ก็เอ้ย 226,000ผมอัพขั้นต่อไปก็จะเป็น 230,000นะผม ก็ประมาณนี้สำหรับการเพิ่มขั้นนะผมก็ วิธีการเพิ่มง่ายๆเลยสำหรับกองทัพเงาจำง่ายๆว่าไออันเนี้ย เพิ่มง่ายสุดหาง่ายสุดแต่ก็ไม่รู้ว่าเราเล่น10ครั้งต่อวันมันจะออกตลอดหรือเปล่านะผม ซึ่งของผมจะออกครั้งละประมาณ50-60ก็อยู่ที่ดวงเนาะหรือบางทีเล่น10ครั้งก็ไม่ออกเลยก็มีนะผม ในวิธีการเพิ่มอย่างแรกอย่างที่2ก็เป็นการอัปเกรดเงาแต่โดยส่วนใหญ่แต่ตรงเนี้ยเราจะมาถ้าเราไม่ได้เติมนะเราจะเริ่มมาตายกันตอนมันดาวม่วงไปดาวทองเพราะค่อนข้างจะหาของยากผมยิ่งดาวทองไปดาวแดงก็ยิ่งหนักเลยยิ่งหายากเลยนะผม เพราะว่าอย่างเช่นผมเนี่ยผมไม่มีดาวแดงเลยส่วนใหญ่ผมเป็นดาวทองหมดเลยว่าของผมไม่พอนะผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเพิ่มค่าพลังต่อไปกันเลย ต่อไปนะครับจะเป็นการเพิ่มค่าพลังอย่างสุดท้าย ซึ่งกว่าคุณจะเพิ่มค่าพลังอย่างนี้ได้เนี่ยคุณก็แทบจะอยู่กลางเกมก่อน end game แล้วเนาะก็คือบาลันนะผมซึ่งบาลันเนี่ยจะเพิ่มได้สูงอยู่ที่ 50,000 เนาะแต่ว่าสังเกตว่าตรงนี้มันมีจักรพรรดิเงาทั้ง8ผมซึ่งถ้าเราครบ 8 ตัวก็จะบวกอยู่ที่ 400,000 ผมแต่ผมมองว่ากว่าจะไประดับนั้นได้นะน่าจะประมาณสักปี 2 ปีนี่แหละ ถ้าตัวต่อไปน่าจะมาประมาณสักเดือน 2 เดือนหรือไม่ก็ครบรอบ 1 ปีของตัวนี้อาจจะมาเนาะซึ่ง บาลันก็เราสามารถหาชิ้นส่วนในการอัพจากการลงการล่าแสงสว่างของบาลันได้ผมเราสามารถหาได้เนาะซึ่ง กว่าผมจะมา 50 ได้ก็นานอยู่นะ ผมไม่ค่อยได้เติมด้วย แต่ก็เล่นตามที่เราได้รายสัปดาห์ผมได้วันละ4ใบเนาะ ก็จะบวก status พื้นฐานอย่างเช่นอัพอันแรกก็จะเป็นมันจะสลับกันก็คือเพิ่มพลังป้องกันเพิ่มพลังโจมตีนะผมแล้วก็มันจะมาเพิ่มพลังโจมตีซองจินอูให้เพิ่มพลังเงาให้ประมาณนี้นะผมแล้วก็ เพิ่มปริมาณ damage นู่นนี่นั่นผมมันจะสลับกันก็คืออันแรกเป็นโจมตีอันที่2ก็จะเป็น ทะลุป้องกันกับแม่นยำมันจะสลับนี้ไปเรื่อยๆนะผมซึ่ง เราสนใจแค่ในส่วนของการเพิ่มค่าแม่นยำแล้วก็เพิ่มในส่วนของพลังโจมตีซองจินอูนะผมซึ่งเห็นไหมอันนี้เพิ่ม500ใช่ไหมครับ ต่อจาก500ก็จะมาเพิ่มอีก 1,100 เป็น 1,500 แล้วนะ เป็น 1,500 1,500 บวก 1,500 เป็น 3,000 นะผมก็คือพลังโจมตีซองเราเพิ่มอีก 3,000 ถ้าเราพกบาลันไปด้วยแต่ทุกคนน่าจะพกอยู่แล้วเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ skill เลือกบาลันนะผมจากตอนแรกที่ว่ามันเป็นเบรกกลางเบรกกลางก็จะกลายเป็นเบรกกลางเหมือนเดิมแต่เพิ่มปริมาณ damage เพิ่มขึ้น 500% แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นเพิ่มปริมาณเบรกจากเบรกกลางกลายเป็นเบรกสูงกลางนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการเพิ่มพลังบาลันซึ่งบาลันเนี่ยเป็นสิ่งที่กว่าเราจะได้ก็ต้องบวกกับ end game เนาะ ก็สรุปแล้ว การที่เราจะเพิ่มค่าพลังได้จะมีอยู่ 5 อย่างนะผมสรุปกันเลยเนาะก็คือ 1 เพิ่มจากซองจินอูเอง 2 เพิ่มจากฮันเตอร์ 3 เพิ่มจาก คลังอาวุธ 4 เพิ่มจากเงาและ 5 เพิ่มจากบาลันนะผมซึ่ง สามารถเลือกได้เลยว่าคุณจะเพิ่มไปทางไหนแต่โดยส่วนใหญ่ผมมองว่าเพิ่มจากฮันเตอร์กับของซองจินอูเนี่ยจะเพิ่มง่ายสุดแล้วนะผมเพราะว่ามันเป็นการแค่เราพยายามเปลี่ยน flag ดัน flag ไปเรื่อยๆให้ flag ดันพลังให้เราได้สูงที่สุดนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ